โอ้ กลืนอีกแล้ว ตัดเบ็ดอีกแล้วครับ ไปดูข้างหลังเป็นปลาอะไร แต่ที่แน่ๆ โอ้โห ดูไหลเบลอเทอเลยดู โอ้โห นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ทุกท่านครับผม มาครับ วันนี้เรามากู้เบ็ดกัน ก็เมื่อกี้นะครับ ไปกู้ของเมียพรานบ้านนอกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผลงานของเขา โอ้โห เพียบเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูของผมบ้างว่าจะได้ขนาดไหน นี่ครับ ตัวแรก ก็ลักษณะนะครับ เกี่ยวเบ็ดแบบนี้ก็จะเป็นปลากดแทบจะล้วนๆ เลยนะครับ นี่ตัวแรกก็งามเลย แล้วมาติดเลยตรงท้อง นี่ครับ ตัวแรกใหญ่เลย ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะครับว่าสองคนกับเมียพรานบ้านนอกวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ ก็นับแต้มกันไปเรื่อยๆ ครับ ไปครับ ไปดูกันเรื่อยๆ โอ้ กลืนอีกแล้ว ใช้มีดตัด โอ้ สองตัวซ้อนเลยนะครับ กลืน นี่ครับผม ไซส์สวยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ตัวที่สอง โอ้โห นี่ ไซส์สวยๆ เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าใหญ่ แล้วก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับวันนี้ นี่ครับผม <laughs> ไปครับ โอ้โห นู่นหนวดขาวเลยครับ <laughs> เหงือกขาวโพล่งเลย อุ้ย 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 เหมือนจะมีสองตัวครับผม นี่ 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 เบ็ดสามตานะครับ ติดสองตัว โอ้ เบรกเรือก่อน โอ้ย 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 นี่ครับ ไปดูตัวนู้นกันต่อ วันนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีแต่ปลากดล้วนๆ นะครับ ช่วงนี้ยังไม่เจอปลากรายนะครับ โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ โอ้ กลืนด้วยนี่ นู่น ตรงนู้นก็เหมือนมีนะครับ แลดูน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม แต่เดี๋ยวเราปลดอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูนู่น ปลดไม่ออกครับ ตัวนี้กลืน นี่ครับ <laughs> ไปครับ ไปลุ้นกันต่อ ก็รู้สึกเหมือนว่าข้างหน้าจะมีอีกนะครับ เห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ มีครับ อันนี้มี โอ้ กลืนอีกแล้ว ใช้มีดตัด โอ้ สองตัวซ้อนเลยนะครับ กลืน นี่ครับผม ไซส์สวยนะครับ โอเค ก็ได้มาแค่นี้แล้วนะครับ สองคนกับแม่บ้าน วันนี้ก็ถือว่าหมานขั้นเทพเลย ไปครับ ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาครับ อันนี้ก็มีนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับผม ไปครับ มีครับ นู่นเลย <laughs> หลังโอ่งอยู่นู่นเลยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ วันนี้รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ไซส์เสมอเลย วันนี้ยังไม่มีไซโลเลยนะครับ <laughs> เต็มเลย ไปครับ นู่นครับ มีนะครับ อันนี้เหมือนว่าจะมีเฮนะครับ <laughs> รู้สึกว่าสามตาจะติดทั้งสามตัวเลยนะครับ ไปครับ นู่น ด้วยสายวิ่งกันเปรี้ยวเป้าเลย <laughs> สามหรือเปล่า อันนี้ใช่ไหม โอ้ ใช่ครับผม สามเลยครับ อันนี้ โอ้โห ยอด
เรียงกันเลยอ่ะ
เออ นู่นไปถึงหลังนู่นนะดู เป็นแถวเลย มา เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้โห แรงด้วย นี่ครับ ไป ดูตรงนี้กัน นี่ ไป ดูตัวสุดท้าย จะเล็กหรือจะใหญ่ รู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่าเขานะครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้าย หมานๆ เลยครับ ตัวนี้ ติดครบทุกตา นี่ สวยเลยนะครับ ไปครับ <laughs> แจ๋วเลย โอ้โห สุดยอด มาอีกแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นปลาอะไร แต่ที่แน่ๆ นะครับ นู่นน่ะ ปลายสายนู่นน่ะ ตัวยังใหญ่เลย นู่น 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 โอ้โห มีเฮอีกแล้วนะครับ อันนี้ เอาตัวนี้ก่อน โอ้ กลืนอีกแล้ว ตัดเบ็ดอีกแล้วครับ ไปดูข้างหลังเป็นปลาอะไร แต่ที่แน่ๆ โอ้โห ดูไหลเบลอเทอเลยดู โอ้โห นี่ โอ้ย โอ้โห สุดยอดครับผม ตัวนี้ ครับ นึกว่าจะไม่ได้เจอหน้านะครับวันนี้ ดู โอ้โห วันนี้ยังดีนะครับ ที่ยังมีมาให้เห็น แจ๋วครับ ไป มา เรามาสรุปผลงานกันเลยวันนี้ นี่ครับ ก็ที่เห็นนี่นะครับ ก็ไม่ใช่ของผมคนเดียว ก็เป็นของเฮียพรานบ้านนอกเขาด้วย ก็ทั้งหมดได้มาแค่นี้นะครับ ก็ประมาณรวมๆ 20 ตัวนะครับ ครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ อ๋อ ตัวนี้สวยงามครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับผม หมานๆ ครับ